สวัสดีครับ ผม MR.B นะครับ และในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับ เจ็ด สิ่งมีชีวิตในตำนาน ที่อาจจะมีตัวตนอยู่ในชีวิตจริง เราไปดูกันว่าจะมีตัวอะไรและจะเป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชม อันดับที่ เจ็ด กวางแวมไพร์ นี่คือสัตว์ที่เชื่อว่าสูญพันธุ์ไปแล้วเมื่อ หกสิบ ปีก่อนนะฮะ แต่ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว เมื่อนักสำรวจกลุ่มหนึ่งได้เข้าไปสำรวจในพื้นที่เขตป่าในประเทศอัฟกานิสถาน และได้บังเอิญพบกับกวางแคสเมียร์หรือกวางเขี้ยวดาบอีกครั้ง หลังตามบันทึกระบุว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้วเมื่อ หกสิบ ปีก่อน จากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้ถ่ายภาพและจดบันทึกข้อมูลเท่านั้น โดยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับมัน และเมื่อนำข้อมูลกลับมา ทางการจึงได้เปลี่ยนสถานะของมันเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์แทน และทั้งนี้นะครับกวางแคสเมียร์เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในชื่อกวางแวมไพร์เนื่องจากลักษณะเขี้ยวดาบที่ยาวเหมือนผีดูดเลือด ซึ่งยาวประมาณ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร และในตัวเมียจะมีขนาดที่สั้นกว่า เพื่อใช้ในการต่อสู้กันเอง ไม่ได้ล่าสัตว์แต่อย่างใดนะครับ เพราะพวกมันเนี่ยเป็นสัตว์กินพืช โดยถิ่นที่อยู่อาศัยของมันนั้นอยู่ในป่าและเทือกเขาสูงทางตอนใต้ของเอเชีย โดยเฉพาะบนเทือกเขาหิมาลัย มันเป็นสัตว์ที่พบเห็นได้ยากมาก เพราะถูกล่าอย่างหนัก และพวกมันนะครับรักสันโดษ ซึ่งพรานในอดีตนิยมล่ากันมาก เพื่อนำต่อมผลิตกลิ่นของมันมาขายในตลาดมืด เนื่องจากกวางชนิดนี้นะครับมีลักษณะพิเศษก็คือมีต่อมกลิ่นเฉพาะตัว ซึ่งเป็นต่อมที่อยู่ในตำแหน่งระหว่างสะดือกับอวัยวะเพศ ที่สามารถสร้างกลิ่นฉุนได้รุนแรงมาก เพื่อใช้แสดงอาณาเขตของตน และดึงดูดต่อตัวเมีย เพราะคนเรานะครับเชื่อว่าหากนำต่อมของมันมาต้มกินจะกลายเป็นยาชั้นเลิศ สามารถรักษาให้หายได้ทุกโรค โดยราคาของต่อมกลิ่นนั้นนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม และราคาสูงขนาดนี้เนี่ยก็คงไม่แปลกเลยที่มันจะถูกล่าจนเกือบจะสูญพันธุ์ และในปัจจุบันนี้นะครับพวกมันได้รับการคุ้มครองจากสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่า โดยพวกเขาตั้งใจว่าจะนำพวกมันมาดูแลก่อน และหากมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็จะปล่อยกลับคืนสู่ป่า แต่จากตามรายงานนะครับไม่ได้ระบุว่าตอนนี้พวกมันมีจำนวนเพิ่มขึ้นกี่ตัวกันแน่ ซึ่งดูจากภาพแล้วนะครับก็เหมือนเสือเขี้ยวดาบในตำนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันดับที่หก หมึกยักษ์โคลอสซัล และถ้าจะพูดถึงสัตว์ที่มีขนาดใหญ่อาศัยอยู่ในท้องทะเลลึกๆแล้วนะครับ หลายคนก็คงจะนึกถึงพวกฉลามหรือวาฬนะฮะ และมองข้ามสัตว์สายพันธุ์หมึกไปอย่างแน่นอน แต่รู้หรือไม่ครับว่าหมึกยักษ์โคลอสซัลนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์สัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเช่นเดียวกันนะ โดยหมึกชนิดนี้นะครับถูกค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า หลังพบหนวดสองเส้นในกระเพาะอาหารของวาฬสเปิร์ม ซึ่งหมึกโคลอสซัลนั้นนะครับถือเป็นสัตว์ที่มีความลึกลับและหายากที่สุดสายพันธุ์หนึ่ง โดยตัวที่โตเต็มวัยนั้นจะอาศัยอยู่ในน้ำลึกถึง สองพันสองร้อย เมตร ซึ่งนอกจากจะเป็นสัตว์ทะเลสายพันธุ์หมึกที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วเนี่ย มันยังเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังที่ใหญ่ที่สุดในโลกเช่นเดียวกัน โดยหมึกโคลอสซัลนะครับถูกจับภาพได้ครั้งแรกในปี สองพันสี่ โดยนักสัตววิทยาและนักสำรวจชาวญี่ปุ่น บริเวณเกาะโอกาซาวาระ ซึ่งก่อนหน้านั้นไม่เคยมีผู้ใดพบเห็นและบันทึกภาพมาได้ ก่อนที่หมึกยักษ์โคลอสซัลที่ใหญ่ที่สุดที่เคยจับได้นั้นมีความยาวกว่า สิบ เมตร และมีน้ำหนัก สี่ ร้อยเก้าสิบห้า กิโลกรัม โดยถูกจับได้ที่นิวซีแลนด์ในปี สองพันเจ็ด ซึ่งขนาดโตเต็มวัยของหมึกคอโลซัลนะครับยังไม่ทราบแน่ชัด แต่อาจจะมีความยาวได้ สิบสี่ เมตร หรือยาวพอๆกับสนามแบดมินตันขนาดมาตรฐานหนึ่งสนามเลยทีเดียว ส่วนน้ำหนักตัวที่โตเต็มที่นะครับอาจจะสูงถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมเลยแน่ และตัวเมียนะครับจะใหญ่กว่าตัวผู้ประมาณ สอง เท่า หรือยาวกว่าประมาณ สาม เมตร และหนวดของมันนะครับไม่เหมือนกับหนวดหมึกชนิดอื่นๆนะที่มีปุ่มดูดยาวเป็นแถวหรือมีฟันซี่เล็กแต่มีทั้งปุ่มดูดและมีตะขอที่แหลมทั้งคู่เลยแหละ มันเป็นนักล่าที่ก้าวร้าวมาก ไม่ว่าจะกับหมึกด้วยกันเองหรือปลาขนาดใหญ่ และศัตรูตามธรรมชาติของมันก็คือวาฬสเปิร์ม เพราะมีการพบเห็นแผลบนหลังวาฬสเปิร์มนะครับจำนวนมากคล้ายกับปุ่มดูดของหมึกขนาดใหญ่ โดยหมึกคอโลซัลนะครับอาศัยอยู่ตั้งแต่แถบแอนตาร์กติกาไปตลอดจนอเมริกาใต้ แอฟริกาใต้ และนิวซีแลนด์ แต่น้อยคนนักที่จะพบเห็นมัน และมันนะครับเหมือนกับสัตว์ประหลาดยักษ์ในตำนานในทะเลที่น่ากลัวที่มีชื่อว่าคลาเครน อันดับที่ห้า ชูปลาคลาบ้า ว่ากันว่าสัตว์ชนิดนี้นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เป็นที่เล่าขานชนิดหนึ่ง โดยมีผู้คนอ้างว่าพบเห็นมันครั้งแรกในปวยโตริโกในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และมีหลายคนรายงานว่ามันได้ฆ่าสัตว์ชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นแพะด้วยการดูดเลือดกินไปจำนวนมาก และยังมีผู้คนพบเห็นมันอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน และปัจจุบันมีนักสำรวจท้องถิ่นได้สำรวจเรื่องราวเกี่ยวกับชูปลาคลาบ้า และพบถ้ำแห่งหนึ่งที่เชื่อว่าเป็นที่อยู่อาศัยของมัน และรอยเท้าของชูปลาคลาบ้านะครับก็มีลักษณะใหญ่คล้ายกับนกกระจอกเทศ และที่รัฐเท็กซัสมีเกษตรกรรายหนึ่งนะครับอ้างว่าเขาสามารถยิงชูปลาคลาบ้าได้ และเขาก็ได้ฝังมันไว้ในดินที่บ้านของเขาเอง โดยเจ้าตัวเชื่อว่าชูปลาคลาบ้านั้นนะครับได้ฆ่าไก่ของเขาไปแล้วถึงสามหน ซึ่งเจ้าสัตว์ตัวนี้นะครับมีรูปร่างแปลกมาก คือเป็นสัตว์ตัวสีฟ้าปนสีเทาไม่มีขน แต่จากการพิสูจน์ของนักวิทยาศาสตร์จากกะโหลกและตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ของสัตว์ชนิดนี้แล้วนั้น พบว่ามันเป็นเพียงสุนัขคอยตี้ที่เป็นขี้เรื้อนเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม และจากการศึกษาสัตว์ที่เชื่อว่าตายแล้วด้วยการดูดเลือดของชูปลาคลาบ้าจนหมดตัวนั้น แพทย์ผู้เชี่ยวชาญพบว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเลือดในตัวสัตว์เหล่านั้นนะครับยังมีอยู่ เพียงแต่ว่าถ้าจ้องมองจากภายนอกแล้วเนี่ยอาจจะดูเหมือนไม่มีเลือดอยู่ในตัวเลย นั่นเป็นเพราะเลือดในตัวสัตว์ได้หยุดไหลเมื่อหัวใจหยุดเต้น และเชื่อว่าสัตว์ที่โจมตีสัตว์เหล่านี้เนี่ยน่าจะเป็นสุนัขป่าหรือลิงป่า แต่จากข้อมูลเว็บไซต์ Daily Mail นะครับรายงานว่าชาวบ้านในเมืองคาเมนเดลในประเทศปารากวัยพบซากศพปริศนาลอยมาเกยตื้นที่ริมน้ำลักษณะคล้ายกับมนุษย์ แต่ดูแล้วไม่น่าจะใช่ และเชื่อว่ามันอาจจะเป็นชูปลาคลาบ้าที่ตายแล้ว สัตว์ดูดเลือดในตำนานในแถบละตินอเมริกา ซึ่งจากคลิปวิดีโอเนี่ยชาวบ้านพบเห็นซากได้บันทึกไว้ แสดงให้เห็นถึงซากศพที่ซีดเซียว ที่มีน้ำหนักเบาปลิวไปตามกระแสแรงกระเพื่อมของน้ำและแขนขาของมันนั้นนะครับมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ แต่เมื่อมองโดยรวมแล้วนะครับไม่น่าจะใช่มนุษย์แน่ๆ มันคล้ายกับลิงซะมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยหลังจากที่พบซากแล้วนะครับชาวบ้านก็ได้นำขึ้นมาบนฝั่ง และส่งให้ผู้เชี่ยวชาญได้ตรวจสอบอีกครั้ง ว่ามันคือสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใด ซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็ได้เปิดเผยนะครับว่าสัตว์ปริศนาชนิดนี้เนี่ยน่าจะเป็นสัตว์ในตระกูลลิงมากกว่าเพราะว่ามันมีแขนและขาแต่นั่นก็เป็นเพียงการสันนิษฐานเท่านั้นนะครับเพราะยังไม่รู้จริงๆว่ามันคือซากของตัวอะไรกันแน่และถึงแม้ว่าผู้เชี่ยวชาญจะเปิดเผยว่ามันน่าจะเป็นลิงแต่ชาวบ้านหลายคนนะครับกลับเชื่อว่าไอ้ซากสัตว์ชนิดนี้เนี่ยมันคือชูปลาคาบ้าสัตว์ลึกลับในตำนานในแถบละตินอเมริกาแน่นอน อันดับที่สี่ปีศาจบันยิบ ว่ากันว่าบันยิบนะครับคือชื่อตำนานสัตว์ประหลาดสุดโหดแห่งออสเตรเลียที่ออกล่ามนุษย์เป็นอาหารโดยบันยิบนะครับคือชื่อเรียกของสัตว์ประหลาดที่ปรากฏอยู่ในตำนานเรื่องเล่าของชาวอบอริจินและเชื่อกันว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำทั่วไปของออสเตรเลียเมื่อนานแสนนานมาแล้วและเมื่อขึ้นชื่อว่าสัตว์ประหลาดแน่นอนว่ารูปร่างของมันนะครับย่อมไม่เหมือนกับสัตว์ปกติแน่นอนซึ่งชาวอบอริจินเองนะครับก็ได้อธิบายถึงลักษณะของเจ้าบันยิบว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยพวกมันมีหน้ามีตาเหมือนกับสุนัขบลูด็อกคอของมันนั้นค่อนข้างยาวและมีปากคล้ายกับนกอีมูอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำโดยชาวอบอริจินนะครับเชื่อว่าเจ้าบันยิบไม่ได้เป็นสัตว์ที่ถือกำเนิดมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แต่มันเป็นสัตว์ที่ถือกำเนิดมาจากสิ่งชั่วร้ายในตำนานที่สิงสถิตอยู่ในแหล่งน้ำนั้นๆหรือจะเรียกว่ามันคือปีศาจในคราบของสัตว์ประหลาดก็ได้เช่นกันซึ่งบันยิบนะครับเป็นสัตว์ประหลาดที่มีนิสัยดุร้ายเป็นอย่างมากหากใครเข้าไปใกล้กับแหล่งน้ำที่มันอาศัยอยู่เนี่ยก็จะโดนมันจับกินเป็นอาหารทันทีและนอกจากนี้แล้วนะครับมันยังมีเสียงคำรามที่ดังกึกก้องมากๆและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเรื่องเล่าของเจ้าบันยิบนะครับยังมีจุดเริ่มต้นมาจากชาวอบอริจินซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยชาวอบอริจินนะครับมักจะมีลักษณะนิสัยที่ชอบเขียนภาพต่างๆในสิ่งที่พวกเขาพบเจอและหลายภาพนะครับก็ได้กลายเป็นหลักฐานอ้างอิงทางประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญของออสเตรเลียอีกด้วยแต่ที่น่าแปลกนะครับก็คือเรื่องราวของเจ้าบันยิบเนี่ยกลับไม่มีปรากฏอยู่ในภาพเขียนของชาวอบอริจินจนทำให้หลายคนนะครับเชื่อว่าที่มีตำนานเรื่องเล่าแต่ไม่มีภาพวาดเป็นเพราะชาวบอริจินเองนั้นก็กลัวเจ้าบันยิบจนไม่กล้าเข้าใกล้ที่อยู่อาศัยของมันเช่นกันและจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ยังไม่มีใครสามารถอธิบายได้เลยว่าสัตว์ประหลาดบันยิบในตำนานของชาวบอริจินนั้นที่กลายเป็นเรื่องเล่ามาอย่างยาวนานหลายศตวรรษแท้จริงแล้วมันมีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ อันดับที่สามมังกร จากข้อมูล Daily Mail นะครับบอกว่าชาวบ้านหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจีนเนี่ยต่างพากันตกตะลึงนะครับหลังพบกับซากสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ตัวหนึ่งซึ่งพวกเขาบางส่วนเชื่อว่านี่มันคือมังกรแน่นอนและโครงกระดูกดังกล่าวนะครับเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสัตว์ในตำนานนั้นมีอยู่จริงแต่อย่างไรก็ตามนะครับสื่อสังคมออนไลน์ได้สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นการจัดฉากมากกว่าโดยโครงกระดูกดังกล่าวนะครับวัดความยาวได้อย่างน้อยหกสิบฟุตมีท่อนแขนเล็กๆโผล่ออกมาจากกลางลำตัวและหัวของมันดูคล้ายกับกะโหลกวัวมากกว่าซึ่งรายงานบอกว่าซากสัตว์ประหลาดตัวนี้ถูกพบบริเวณทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งในเมืองทางภาคเหนือของจีนซึ่งมังกรจีนนะครับต่างจากมังกรในตำนานตะวันตกโดยที่มันไม่มีปีกแต่สามารถลอยไปทั่วท้องฟ้าได้คล้ายกับงูเลื้อยบนดินดังนั้นเนี่ยโครงกระดูกแปลกประหลาดตัวนี้จึงทำให้ชาวบ้านบางส่วนเชื่อว่า มันเป็นซากของมังกร แต่อย่างไรก็ตามชาวเน็ตบนสื่อสังคมออนไลน์ของจีนเชื่อว่าโครงกระดูกดังกล่าวเนี่ยน่าจะถูกจัดทำขึ้นมาโดยตั้งใจ บางทีอาจจะเป็นของประกอบฉากในภาพยนตร์ที่ทำจากกะโหลกวัวและกระดูกแกะ แต่จนถึงตอนนี้แล้วนะครับก็ยังไม่มีใครออกมายืนยันคำกล่าวอ้างดังกล่าวเลย ว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้มันคือกะโหลกและซากของมังกรหรือเปล่า อันดับที่สอง แพะสองหัว เชื่อไหมครับว่าเจ้าของฟาร์มในรัฐวิสคอนซิน ซึ่งเป็นรัฐที่ตั้งอยู่ทางตอนกลางของสหรัฐอเมริกานะครับ ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ของพวกเขาเข้าสู่ฟาร์ม มันคือลูกแพะสองหัวที่มีชื่อว่าเจนัส ที่เกิดมามีสองหัวอย่างในภาพที่เห็นนี่แหละครับคุณผู้ชม เหมือนกับสัตว์ในตำนานกรีกที่มีสี่ตาตัวนี้ โดยครอบครัวของเขานะครับเชื่อว่าเจ้าเจนัสเนี่ยน่าจะมีแฝดสองตัวแต่ไม่สามารถคลอดออกมาได้อย่างสมบูรณ์ จนทำให้มันกลายเป็นแบบนี้ จากแพะในฟาร์มของพวกเขานั้นมีมากกว่า หนึ่งพัน ตัวที่เกิดในฟาร์ม และก็เพิ่งเจอเจ้าเจนัสเนี่ยแหละเป็นเพียงตัวเดียวที่มีข้อบกพร่องในการเกิด โดยเจนัสนะครับได้รับการตั้งชื่อตามเทพเจ้ากรีกที่มีสองหัว และยังหมายถึงจุดเริ่มต้นและจุดจบ และแน่นอนนะครับว่าเจ้าตัวน้อยตัวนี้มีโอกาสรอดเพียงแค่ ห้าสิบ ห้าสิบ เท่านั้น อันดับที่หนึ่ง มนุษย์หมาป่า เชื่อว่ามนุษย์หมาป่านะครับเป็นผีตามความเชื่อของชาวยุโรปในยุคกลาง มันจัดเป็นผีจำพวกเดียวกับแวมไพร์หรือผีดิบดูดเลือดชนิดหนึ่ง และที่สำคัญนะครับมันเป็นผีที่สามารถแปลงร่างเป็นทั้งมนุษย์และหมาป่าได้ โดยอาหารของมนุษย์หมาป่าก็คือเนื้อและเลือดสดๆของมนุษย์ โดยจะออกหากินในเวลากลางคืน แต่ก็มีรายงานการพบเห็นสิ่งมีชีวิตลึกลับขนาดใหญ่กว่า สอง เมตรกว่านะครับที่เชื่อว่าเป็นมนุษย์หมาป่า วิ่งไล่กวาดสุนัขกลางป่า ต่อหน้าต่อตาเจ้าของที่ยืนช็อกพูดไม่ออกโดยคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยปรากฏภาพในขณะที่สุนัขตัวหนึ่งนะครับกำลังยืนเห่าสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เชื่อว่าเป็นมนุษย์หมาป่าที่มีขนาดใหญ่กว่า สอง เมตร ก่อนที่สิ่งมีชีวิตลึกลับนี้นะครับจะไล่กวาดสุนัขผ่านต้นไม้ในป่าจนเผ่นกระเจิง โดยมีชายหนุ่มที่คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของสุนัขตัวนี้ และเป็นผู้บันทึกคลิปวิดีโอดังกล่าว ซึ่งเขาเองนะครับก็ได้อุทานขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่ตื่นตระหนก ในขณะที่ร่างใหญ่ยักษ์พุ่งเข้ามาตะครุบตัวสุนัขก่อนที่คลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะตัดไปทำให้ไม่ทราบว่าหลังจากนั้นพวกเขาได้รับบาดเจ็บหรือไม่ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่ามนุษย์หมาป่าในตำนานจะมีอยู่ในชีวิตจริงในปัจจุบันหรือไม่